ครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะมาฟังเรื่อง พระอาสีติ องค์ที่สามสิบเก้านะครับ ประวัติ พระมหาจุนทเถระ ชาติภูมิ ท่านพระจุนทะ เป็นบุตรของ วังคัตตพราหมณ์มารดาชื่อ ว่านางสารีพรามณี ในตำบล บ้านชื่อว่านาลันทา แคว้นมคธชื่อเดิมว่าจุนทะ เมื่อบวช เข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว ภิกษุทั้งหลายมักเรียกท่านว่า มหาจุนทะ ท่านเป็นน้องชายของ พระสารีบุตร และได้เป็นพุทธอุปถากองค์หนึ่งเมื่อครั้ง พระบรมศาสดา ไป ปรินิพพานที่กรุงกุสินารา เป็นอุปถาก ติดตามไปด้วย เมื่อพิจารณาตามเรื่องราวของท่านแล้ว สันนิษฐานว่า คงเป็น พระธรรมกถึกองค์หนึ่ง ประวัติ พระมหาจุนทเถระ ใน สัทธเลขสูตร เช่น สัทธเลขสูตร ในมัชฌิมานิกายมีความย่อว่า เมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ ในพระเชตวันมหาวิหาร ในพระนครสาวัตถี ท่านเข้าไปกราบทูล ถามถึงทิฏฐิ ที่ประกอบด้วยคำของตน และถ้อยคำโลกว่า ภิกษุ จะพึงทำอย่างไรดี จึงจะละทิฏฐิเหล่านั้นได้เด็ดขาด พระบรมศาสดาทรงแสดงวิธีขจัดเกลากิเลสให้ท่านฟัง ท่านพระมหาจุนทะ มีความปลาบปลื้มใจ อนุโมทนาภาษิตของพระองค์ สั่งสอนไม่ให้ภิกษุถือข้างซ้าย หรือถือฝ่าย เรื่องที่ท่านให้โอวาทแก่ภิกษุโดยตรง ก็มีเช่น ที่มา ในฉันตกนิบาต อังคุตตรนิกาย โดยความคือสั่งสอนไม่ให้ภิกษุ ถือพวกถือเหล่ากัน ยกภิกษุสองพวกนี้ ขึ้นมาเป็นตัวอย่างคือ ภิกษุ ผู้เรียนรู้คันถธุระฝ่ายหนึ่ง พวกภิกษุที่เรียนวิปัสสนาธุระฝ่ายหนึ่ง ตามปกติธรรมดาภิกษุย่อมจะสรรเสริญ แต่ฝ่ายข้างต้น ติเตียนอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านสอนไม่ให้ทำเช่นนั้น สอนให้สำเนียกศึกษาว่า ตนจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม ก็ให้พอใจในอีกฝ่ายหนึ่ง สรรเสริญคุณความดีของกันและกันทั้งสองฝ่าย ท่านมหาจุนทะนั้น เมื่อครั้ง พระสารีบุตรเถระ ผู้พี่ชายไปนิพพานที่บ้านเดิม เพื่อโปรดมารดา ท่านได้ติดตามไปด้วย และได้รวบรวมบาตรและจีวร พร้อมทั้งอัฐ บริขารของท่านพระสารีบุตรนำมาถวาย พระบรมศาสดาด้วย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ